ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะได้จัดการแข่งขันขออภัยค่ะส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการวางทิศทางพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกสองระยะสิบปี นายชนาทิพย์โคกมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อปรึกษาหารือการจัดทำวัตถุประสงค์และทิศทางการพัฒนาในอนาคตของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกสองระยะสิบปีคือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ โดยมีนางพัชรีสาลาสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมเข้าร่วมประชุมเพื่อร่วมกันระดมความคิดเห็นและวางกรอบทิศทางการพัฒนาในระดับกลุ่มจังหวัด สำหรับกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกสองนะคะประกอบไปด้วยจังหวัดปราจีนบุรีนครนายกสระแก้วจันทบุรีและตราดซึ่งก็มีเป้าหมายร่วมกันในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายของรัฐบาลในระยะยาว